ปิติมากที่ทางศาสนจักรได้คืนความเป็นธรรมให้กับพระผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชน ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ปี 49 มาเนี่ย นอกจากการเมืองการปกครอง จะสร้างความเสียหายบ้านเมืองมากแล้วเนี่ยทางศาสนจักรก็กระทบกระเทือน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ายุคพระพิมลธรรม
ทราบว่าขบวนพร้อมแล้วแต่ข้างในรออีกสัก 5 ชั่ว
เพราะวันนี้พวกเราถือว่า ได้รับคืนความยุติธรรมเราก็ยินดี
นะแป๊บเดียว
แต่แก่ทุกท่านที่ได้รับผลกระทบก็จะได้รับ
ทราบแล้วว่าขบวนพร้อมแต่ว่าข้างในรออีกสัก 5 ทุ่ม 5 นั้นก็จะ
สิ่งต่างๆเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร และเป็นความปกติสุขที่จะนำสังคมคืนมา
ขบวนแล้ว แป๊บเดียว
เอาละ
ไปที่พระตำหนักเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศา
กล้องมันแป๊บนึง สาธุสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ท่านสองน้อยจัง
รวยอะไรไม่ง่าย